สวัสดีค่ะ เอฟซีค่ะ มื้อนี้มาจากตลาดค่ำๆ เนาะค่ะ มาแต่ตลาดแล้วก็ถึงบ้านนะคะ อาบน้ำ ใส่น้ำใส่หัวนำ สระหัวนำ ก็กินข้าวเนาะค่ะ กินข้าวเรียบร้อยไปแล้ว มาฮอดก็กินข้าวกับแกงปลามื้อนี้ มื้อนี้เมิดมื้อบ่ได้ถ่ายคลิปหยังเลย มื้อนี้ก็เลยค่ำๆ มา จะถ่ายคลิป เอฟซีได้เบิ่งแหน่เนาะล่ะจ้ะ เอฟซีได้เบิ่งแหน่ มาฮอดบ้านแล้วก็นั่งเล่นอยู่แหละ ว่าสิไปเอางัวก็บ่ได้ไปเอา มันค่ำก็เลยบ่ได้ไปเอาจ้ะ เพราะว่าไล่งัวขึ้นมาบ้านแล้วมื้อนี้ ขึ้นมาบ้านแล้ว อยู่คอกในบ้านแล้ว อยู่ในฮ่มแล้ว บ่หนาวแล้วมื้อนี้ ฝนตกมาก็ได้อยู่หลังคามุงแล้วมื้อนี้ งัวบ่หนาวดอกมื้อนี้ นี่แล้วก็มาไลฟ์สด มาถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเอฟซีได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ก่อนสิได้ถ่ายอย่างอื่นมื้อเช้าเนาะ มื้อนี้ก็ลงแหน่เนาะ จักคลิปเนาะ คลิปสองคลิปแหละ เช้ามื้อนี้ยังทันได้ลงเลย มื้อนี้เอฟซีเบิ่ง บ้านก็ล้างถ้วยล้างจานแล้วก็นั่งกินข้าวแล้วก็เก็บของ เข้ามาห้องหลานเลย เก็บของเข้ามาในห้องหลานเลย ถ่ายคลิป ถ่ายคลิปให้พี่น้องเอฟซีได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ก่อนสินอนมื้อนี้ต้องถ่ายคลิป ต้องคุยก่อนเนาะค่ะเนาะ ต้องคุยก่อนว่ามื้อนี้ไปไสมาแหน่ มื้อนี้ก็ไปขายลอตเตอรี่คือเก่าเนาะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ไลฟ์สดให้เบิ่ง เพราะว่ามันคนหลายอยู่มื้อนี้ แต่ว่าเสียงเพลงดังหลาย ก็เลยบ่ได้ไลฟ์สดให้ได้เบิ่งเลย มื้อนี้บ่ได้ไลฟ์สดขายลอตเตอรี่ให้เบิ่งเลย ก็เลยมานั่งเว้านี่แหละค่ะ ขายก็บ่ค่อยได้ปานใดดอกมื้อนี้ ได้ก็ 20 30 ใบอย่างหลาย ขายยาก ขายก็เลยบ่ค่อยได้หลายเลยจัก ก็เลยได้น้อยๆ ส่ำใด คันไปบ่ขาดมันก็ได้ตื่มกันอยู่นั่นแหละ พอได้ใช้ คันโตคันตน คัน คัน คันตุ่มคันตอ จักอิหยังตุ่มหลายแท้ ยังว่า เกิดมาเป็นคนจั่งใดร้อนบ่ได้เลย มันเป็นตุ่ม เป็นตุ่มร้อนคือคนโบราณว่านี่แหละ เมื่อวานนี้ไคแหน่ ได้เอาน้ำมะกรูด เอาหน่วยมะกรูดมาถู ถู ไคแหน่ คือบ่คันแหน่เมื่อคืนนี้ เป็นมะกรูดมันก็ดี มีประโยชน์อยู่เด้อจ้ะ มะกรูด ทำให้เฮาบ่หายคันได้เด้ เป็นตุ่มอิหยังซี้ มันก็ถูในโต ในโต ในสงที่เป็นตุ่ม เป็นตุ่ม เมื่อวานก็ถูในท้อง ถูในแขน ไคแหน่ บัดนี้มื้อนี้พี้ข้างหลังนี่ ทางแอวเพิ่นมาคันเด้ บัดนี้ มื้อวางอาบน้ำบางหั้นพัด มะกรูดบ่มี มะกรูดหมดแล้ว มันหน่วยแห้งๆ มันเลยเมื่อวานถู ก็เลยบ่ได้ถู ก็เลยมารู้สึกว่าคันในทางหลัง คันทางสวงทางหลังเนาะ ต้องหามะกรูดมาไว้ค่ะ หามะกรูดมาไว้ใส่ทา มันสิเป็นประโยชน์ เพราะมะกรูดนี่มันสิซ่อยเฮาหายคัน หายตุ่มหายตอได้เด้ค่ะ อันยังมะกรูด มะกรูดสด มะกรูดสดๆ นี่แหละ บีบน้ำมันนี่แหละค่ะ ถู ถู ถูในโตแหน่ มันสิได้หายคันเนาะจ้ะเนาะ มะกรูดมีประโยชน์นะคะเนาะ มื้อนี้นะคะ มื้อนี้ก็สิเอาส่ำนี้ก่อนนะคะเด้อ เอฟซี เด้อค่ะเด้อ เอาแค่ 4 วินาทีเนาะค่ะเนาะ พอได้ 4 นาทีเนาะค่ะ พอได้เบิ่ง พอหายคิดถึงเนาะค่ะ พอได้ว่าได้ลงคลิปแหน่เนาะค่ะ ส่ำนี้ก่อนนะคะ สวัสดีจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ย่ามาภูผาแหน่เด้อจ้าเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ย่ามาภูผาแหน่เด้อ เพื่อสิได้คลิปใหม่ๆ ให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เนี่ย พอได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆ ให้เบิ่ง แล้วก็สิได้บ่มีสาระปานใดดอก เบิ่งไปสั้นๆ แหละเนาะค่ะ พอได้เบิ่งได้คุยกัน เห็นหน้าเห็นตา ย่ามาภูผานั่น เบิ่งผมเพิ่น ส่ำนี้ก่อนนะคะ สวัสดีจ้า